คันริมเหมือนจะมีการครับ คันนี้นะครับเมื่อกี้ ดึงเบาๆนะฮะ โดนไหมฮะ ตึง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  โอ้ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนะ Fluk fishing go นะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ แม่น้ำเจ้าพระยากันนะฮะโอ้โห นานแค่ไหนแล้วฮะที่นะฟลุกไม่ได้มาอ่า ทำคลิปอ่าตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยาให้อ่าท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ เรื่องงามยามดีนะฮะ ฝนก็ช่วงนี้ก็ห่างแล้วนะฮะก็เลย ลองมาลงแม่น้ำดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะส่วนสำหรับอุปกรณ์ที่นฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็นฟุกก็จะมาใช้คันระยะอ้าวนี่นะครับ ก็เป็นคันระยะสิบฟุตนะฮะ วันนี้เราก็จะ ค่อนข้างที่จะเน้นระยะหน่อยนะฮะวันนี้ก็เอาคัน ยาวๆมาเล่นเลยนะครับนี่ครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะฮะ บันเทิงเลยครับโห ตอนนี้ฝนมาฮะ ไม่เป็นไรครับ คงตกไม่แรงฮะฝนตกแดดออกนกกระจอกบินเข้ารังนะ <laughs> อ่าและส่วนสำหรับเหยื่อที่นฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะลองแล้วจะติดใจนะฮะสำหรับวันนี้นฟุกจะมาใช้ สูตรปลารวมนะฮะก็เหยื่อตกปลาลองชิมของนฟุกก็จะมีทั้งหมดสองสูตรนะฮะสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรปลานิลและสูตรสองก็เป็นสูตรปลารวมนะฮะ อันนี้ก็จะมาทดลองเหยื่อกันดูนะฮะว่าวันนี้ อ่าจะเป็นยังไงเราจะเจอตัวปลาอะไรบ้างนะฮะแต่ที่หลักๆวันนี้เราจะมาเน้น ปลาตะโกกกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับไปตามลุ้นตามเชียร์พร้อมกันเลยครับไป ลุยกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ รอตามลุ้นตามเชียร์กันนะฮะว่าวันนี้เราจะเจอตัวปลาตะโกกหรือเปล่านะฮะ หมายนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับนานมากๆเลยนะฮะไม่ใช่นานธรรมดาครับนานมากๆก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราตามลุ้นตามเชียร์พร้อมกันนะครับว่าปลาจะกินหรือเปล่านะฮะ รอลุ้นกันเลย คันริมเหมือนจะมีการครับ คันนี้นะครับเมื่อกี้ ดึงเบาๆนะฮะ โดนไหมฮะ ตึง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  โอ้ ใช่ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่หนักๆนะ เฮ้ยเฮ้ย น่าจะโดนครับผมว่า โดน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  โดนฮะโดน โอ้ โอ้โหไซส์ดีนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ ว้าวโอ้โหหัวตะกูครับ เนี่ย โอ้ไซส์สวยมากเลยครับ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวแกะให้ดูนะ โอ้ นี่ฮะ ว้าว ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ มาเลยฮะ ปลาแต้มแรกของน้องฟุกมาแล้วปลาไม่ดำโอ้ ปลาตะโกไซส์งามๆเลยนะฮะ สุดยอด สำเร็จแล้วฮะ ลุยกันต่อลุยกันต่อ ไปครับ หุ้มเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแรงนะฮะก็เป็นน้ำแดงนะฮะ น้ำค่อนข้างที่จะไหลไปฝั่งนู้นนะฮะ ดูนะครับต้องตีเผื่อไว้เลยนะฮะตีออก
There was once a day that I would pray for you.
ซ้ายหน่อย
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
โอ้ พูดถึงว่าก็โอเคนะฮะ มาลงเป็นครั้งแรกอย่างน้อยนะฟุกก็ มีสกอร์มีผลงานแล้วนะฮะอย่างน้อยวันนี้นะฟุกก็ไม่แห้วเลยฮะ เพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานเลยนะ
Falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
ไม่ได้มาตกแม่น้ำนานแล้วจนจะลืมวิชาครับ
You got it all on tap.
<laughs>
I'm loving your vibe, always have your back.
วันนี้ก็เอาเหยื่อ
We like all the same tracks.
ลองชิม มาเทสดูนะฮะวันนี้
Listen all night in the sheets all black.
ดูซิว่าเหยื่อลองชิมของเราจะทำงานหรือเปล่านะครับ
Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact.
อย่างน้อยแต้มแรกของเราก็มาแล้วนะวันนี้ โอ้หนักจังวะ น่าจะโดนนะคันนี้ โดนโดนโดน โดนไม่โดนไม่โดน เน้นระยะหน่อยนะครับ ไปให้สุดขอบฟ้า วันนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะโล่งดีนะฮะ ส่วนมากผักก็จะรออยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับว่าน้าฟุกจะ เจอตัวปลาตะโกรกเพิ่มหรือเปล่านะครับ เหมือนขั้นริมนี้จะมีอาการนะครับ ปลาตะโกกค่อนข้างที่จะกินเบามาก หน้าแล้งนะ ถ้าช่วงหน้าแล้งนี่จะกินนี่คันจะโน้มเลยครับ เดี๋ยวนี้กินเหมือนปลาเล็กกินฮะ กินแบบ ดึกดึกดึกธรรมดานะฮะ ไม่ได้กินแรงเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำข้างล่างมันไหลแรงด้วยนะครับ น้ำข้างล่างมันไหลแรงแล้วทีนี้ อ่าตะกั่วที่เราใช้ค่อนข้างที่จะลูกใหญ่นะฮะ ปลามันก็ค่อนข้างที่จะ ออกอาการ เบานะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะฮะคันริมนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ มันดึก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 ตั้งนานแล้วนี่ ดึกดึกตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ โดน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 ครับ โดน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  มาอีกตัวแล้วนะฮะ นี่เขาเรียกว่ากินแล้วนอนพักผ่อนกายา เกี่ยวพักเกี่ยวพักนะฮะโอ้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  เกี่ยวหญ้าข้างล่างครับ โอ้ มาอีกตัวมาอีกตัว อ่า สวยงามสวยงาม ว้าว นี่นะฮะ ไฟที่สวยมาอีกตัวนะฮะปลาตะโกก อ่า สุดยอด เดี๋ยว เหยื่อลงน้ำไป ฝีมือในการตีเหยื่อก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังตีไกลเหมือนเดิมนะ <laughs> พูดถึงก็ปลามันก็กินนะ มันก็เข้ามากินเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าพิกัดนี้ก็น่าจะมีนักตกปลามาตกอยู่เรื่อยนะฮะ ดูจากร่องรอยอยู่ตอนนี้ แต่ว่าแต่ก่อนรถอ่ารถจะเข้ามาถึงนี่ได้นะฮะ รถยนต์รถมอไซค์จะเข้ามาถึงอ่าจอดตรง ข้างหลังได้ครับตอนนี้เข้ามาไม่ได้ครับเพราะว่าเนื่องจากอ่าเจ้าของนาเขาไอ ได้เขาเรียกอะไร ขุดอ่าขุดดินอ่า ขุดดินเหมือนทำเป็นคันนาให้มันสูงขึ้นนะฮะ ตอนนี้รถมันก็ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้แล้ว ก็รถนะฟุกก็จอดไว้ข้างนอกนะฮะจอดไว้ข้างนอกนู่นแล้วก็เดินเข้ามาครับก็เดินเข้ามาประมาณสักเอ่อ สามร้อยเมตรได้นะก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ นะครับ รอรุ้นรอเชียร์กันต่อนะฮะว่า เราจะกดสกอร์เพิ่มได้หรือเปล่านะครับ วันนี้นะพุกก็ลงแค่สามคันนะนี่ลืมบอกเลยนะครับ วันนี้ลงแค่สามคันจริงๆเอามาสี่คันแล้ว <laughs> สเต็ปเดิมฮะ เอามาสี่คัน ลงแค่สามสมมติว่าไปตกที่คลองใช่ปะตกที่คลองเอามาสามลงสองเนี่ยมันเป็นเคล็ดนะฮะจะได้มันหมาน <laughs> คันกลางเหมือนมีอาการนะฮะ ลองวัดดูสิครับ กินเบามากเลยฮะ ถ้าไม่สังเกตจริงๆนี่ไม่รู้เลยนะครับปลากิน บางตัวนี่กินก็ สายย่อนเฉยๆนะครับ อาการคันแทบจะไม่ดูไม่ออกเลยนะ ติดกระดิ่งนี่ก็ดูไม่รู้เรื่องฮะ โอ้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  โอ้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  ติดติดติดอีกแล้ว มาแล้วครับ โอ้ มาอีกตัวมาอีกตัว อ่า สวยงามสวยงาม นี่ครับ มาอีกตัวนะฮะโอ้โห ไซส์นี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ นี่ก็เป็น ไซส์แว้นไซส์แว้น ก็ไม่แว้นนะดูดิ โอ้ใหญ่นะฮะ สี่นิ้วได้ครับตัวนี้ โอ้ สุดยอดฮะ โอ้ คันริมมีกันฮะ อีกคันยังไม่เอาลงเลยฮะกำลังปั้นเหยื่อฮะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับพี่น้องเอา อ่า โอ้ ปลาค่อนข้างที่จะไซส์โอเคนะผมว่า มามามา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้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 ติดปักตบครับติดปักตบ การปักตบ มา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  โอ้หลุดหลุดหลุดโอ้โหกินหมิ่นมากแล้วตัวนี้ โอ้โหจะหลุดเนี่ย โอ้ยโอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ฮะ มาอีกตัวสวยๆเลยนะครับนี่ อ๋อ เมื่อกี้เก็บไม่ได้เลยฮะติดไอ เขาเรียกอะไรอะ ปักตบไอปักตบเน่าฮะอยู่ริมฝั่งนะโอ้โหเก็บไม่ได้ตัวแล้วฮะกินหมิ่นด้วยตัวนี้ นี่ฮะ ว้าว สุดยอด แจ๋ว ดูกันต่อครับ โอเคนะฮะก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับการที่เราได้มาออกหมายตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยากันนะฮะวันนี้ มาครั้งแรกในรอบปีนะครับวันนี้อย่างน้อยก็ อ่ายังพอมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ วันนี้นะฟุกก็พามาเทสเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะลองแล้วจะติดใจนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ สภาพหมายก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะว่า ผักมันจะรออยู่ฝั่งตรงข้ามของเรานะฮะเพราะว่าเนื่องจากอ่าลมได้พัดมาจากทางทิศตะวันตกนะฮะ ลมพัดมาทางนี้ฮะผักมันก็เลยลอยอยู่ฝั่งทางโน้นฝั่งนี้ก็เลยไม่มีผักนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานของเราในทริปนี้กันเลยดีกว่านะฮะว่าเราฟุกมีผลปลารวมกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะว่าถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลปลารวมของเราในทริปนี้กันเลยนะฮะว่าเราฟุกจะมีผลปลารวมมากน้อยแค่ไหนครับไปดูผลงานกัน นี่ก็เป็นสภาพหมายนะฮะ สภาพหมายตกปลาในวันนี้นะฮะ น้ำก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะฮะ อ่าส่วน ผักมันก็จะรออยู่ฝั่งโน้นนะฮะฝั่งตรงที่มีเรือวิ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราฟุกซูมให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ อ่าจะมีผักรออยู่นะฮะรออยู่ฝั่งโน้นลอยเป็นแถวเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูผลปลารวมของเราเลยดีกว่านะฮะ ดูซิว่าจะ ได้กี่ตัวกี่แต้มนะฮะ นี่ก็คันของเรานะฮะตกในวันนี้ ตกทั้งหมดสามคันนะครับ มาดูผลปลารวมของเรากันเลยนะฮะนี่ ปลาตะโกกล้วนๆนะครับวันนี้ไม่มีปลาอื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดูนะฮะนี่ โอ้ได้กี่ตัวเนี่ย ก็โอเคนะฮะ ปลาก็ถือว่าไซส์ดีครับนี่ปลาตะโกก ไซส์สวยเลยเดี๋ยวฟุกขึ้นมาให้ดูนะฮะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปข้างบนดีกว่านี่ครับ นี่ครับผลปลารวมของนาฟุกในวันนี้นะฮะปลาก็ค่อนข้างที่จะไซส์โอเคนะครับนี่ นี่ครับ ไซส์ฝ่ามือฝ่ามือทั้งนั้นเลยนะฮะ ตัวใหญ่ อุบอวบทั้งนั้นเลยนะฮะปลาตะกก โอ้ทริปแรกนะฮะ ก็ถือว่า ไม่แห้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะอย่างน้อย นะฟุกก็ ไม่แห้วนะครับวันนี้ก็ยังได้งัดตะโกกอ่าไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยฮะ ไซส์ก็ไม่ขี้เหร่นะฮะปลาตะโกกปลาแม่น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ตัวนึงก็อยู่ที่ประมาณห้าขีดได้นะฮะ ไม่ตัวละตัวไม่ถึงโล เราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศนะฮะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะที่น้องฟุกตกอันนี้คือหมายข้างหลังนะฮะ ก็มาปิดกล้องกับธรรมชาติสวยๆนะฮะกลางทุ่งนานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฮะก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Fluk Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันที่หน้านะฮะว่าเราฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะครับ นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ